สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว power bank ของ Sony นะครับผม ตัวนี้ซื้อมา 2,490 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ ครับ แกะกล่องมาสิ่งที่มีให้นะครับก็คือ power bank 1 อันนะครับผม แล้วก็สายชาร์จของ power bank นะครับ มีให้มาแค่นี้ครับ ด้านหลังก็จะมีคู่มือนะครับ แถมมาด้วย เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ นี่ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับ ชาร์จ 13 ชั่วโมงเยอะมากเลยครับ ก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับตัวนี้ นี่ครับ รูที่ให้มาก็จะมี 2 รูเสียบนะครับ แล้วก็ 1 รูไว้ชาร์จแบตครับ ตัวนี้เขาบอกว่าชาร์จ iPhone ได้ประมาณ 6 รอบนะครับตัวนี้นะจบแล้วครับ